อู้แล้วเดินมาแล้วครับ
มาเกม
RRQ Athena ครับอยากรู้อยากเห็นว่าในบ้านนี้มันมีอะไร
อืม
อู้แล้วโดนเคาะข้ามมาอีกมุมหนึ่งแล้วเซน่าเท็กซ่าไปน็อกอีทูอีโดนเคาะข้ามมา
นี่ไง เฮ้ย
หาย
ช่องแชทระเบิดนะครับด่า RRQ Thailand จวกยักษ์ทั้งทาง Facebook ทั้งทาง YouTube ตอนถ่ายทอดสดนะครับด่าว่าเล่นแบบนี้ตกรอบไปเลยกว่าเล่นแย่เดินโง่ๆไปให้เขายิงแบบฟรีๆครับทำให้ RRQ ครับเสียฟรีไปก่อนหนึ่งคนตอนต้นเกมครับถ้าเพื่อนๆอยากดูไอ้คำด่านะไปดูย้อนหลังทั้งทาง Facebook ทั้งทาง YouTube เลยนะครับตอนถ่ายทอดสดจบแล้วนะครับซึ่งนะครับตอนนี้นะครับคะแนนของ RRQ ครับมีโอกาสตกรอบเหมือนกันครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับการที่ RRQ เล่นแผนนี้ครับเขาอาจจะลองแผนหรือยังไงอ่ะเพื่อนๆลองไปดูจังหวะเกมกันแล้วกันนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเกมนี้ครับมันจะจบอย่างไรเพื่อนๆลองไปชมกันกันเลยนะครับในเกมที่แปดของรอบ LeaguePlay ครับ
วันนี้ครับผมเอิร์นนี่ศูนย์เจ็ดครับ เบียร์สิบเอ็ด G ไนน์ และ D2E ครับลงมาเป็นตัวจริงครับจะได้เห็นซีเนียร์หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครับ อืม
สี่เกมของ RQ วันนี้ครับ ใครที่เข้าใหม่ตอนนี้ครับผมซ้ายล่างมีบอกนะครับแมตช์ที่สองใน week สาม day สองของรอบ league play นะครับผมยังไงแล้วก็ฝากช่วยตอบเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ D2E ครับมากับเบียร์สิบเอ็ดไป ขยับมาแบบนี้สวยครับ RRQ Athena ครับเจอแค่ทีมเดียวคือ Alpha เซเว่นครับผม
ครับ โอ้โหแล้วอัลฟาครับพาเหลี่ยมใกล้นี้ต้องจอดเก็บรถให้ดีครับ
ครับผม
โอ้แล้วรถที่เก็บมีสองคันรถกระดาษทั้งคู่
ผมไม่สวยนะ แม็กเดียว
แม็กเดียวจบผมบอกเลยนะฮะ
แม็กเดียวเนี่ยเที่ยวหวันเลยนะครับ
ถูกต้องครับอุ้ยสับไม่ได้อยู่นะตรงนี้
เฮ้ยนี่เขามองอะไรเอ่ย
เก็บของเก็บของเฉยๆไม่รู้
อ๋อผมก็นึกว่าเขา
ดูรูปภาพเหรอ
ผมนึกว่ามันเอาแบบ
กดไปอ๋อกดได้อ๋อนะฮะ
ปืนแซะออกมาเออของแบบออกมานึกว่าเป็นการปรับแผนที่ใหม่มานะครับ
ครับผม
แหมจินตนาการสำคัญกับความรู้นะครับ
ต้องครับผม
คุณผู้ชมครับ
มาซื้อแกมันมาซื้อมาเอออยู่บ้านตรงตรงข้างๆตัวคาสเซิลเมื่อกี้นะ
ครับผม
ซื้อบ้านเฉยแล้วอุ้ย แยกสองสองครับกักสองหมู่บ้าน
โอ้สองสองแบบนี้สยองแน่ครับ
ถูกต้องฮะสยองขวัญผมบอกเลย
ใช่ครับผม
คือถ้าออกมาแล้วเก็บทั้งสองวอลแกตทิมนะอาคิวเนี่ยดูว่าแล้วดูวีเทอร์เกตรู้อะฮะ
อืม น่าสนใจครับ แต่ผมไปเหลือบไปมองเห็นตารางคะแนนแล้วเนี่ยแต่ละระดับหรือว่าแต่ละ ranking เนี่ยห่างกันไม่มากนะครับผมสองสามสองสามสองสามไล่ไล่ไปทีละ rank ทีละ rank นะครับผมแบบนี้มันนะผู้ชม
ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ห้าสิบสามแล้วครับที่ต้องรอด
ครับผม
นะฮะ
ผมว่าพีคนี้เนี่ย สูงแปลกๆนะเอาจริง
สูงแปลกๆฮะเพราะว่าทีมเล่นดี
นะครับ อืม
บางทีเล่นไม่ดีบางเกม
อู้แล้วเดินมาแล้วครับ RRQ Athena ครับอยากรู้อยากเห็นว่าในบ้านนี้มันมีอะไร
อืม
อู้แล้วโดนเคาะข้ามมาอีกมุมหนึ่งแล้วเซน่าเท็กซ่าไปน็อกอีทูอีโดนเคาะข้ามมา
นี่ไง เฮ้ย
หายสองเลย
งานเข้าแล้ว G ไนน์ โดนไปด้วยครับ
โอ
โอ้เหลือเอิร์นนี่กับเบียร์สิบเอ็ดสองคนนะท่านผู้ชม
้ ต้องครับวันนี้เฟรนนั่งยิ้มยอมมาพี่บูพี่บูเขาไอเฟรนมันยิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครจะยิ้มทีมจากไทย
อ๋อ ตอนที
คุณนี่พาผมโดนโถมนะ
เออ
คุณแก้ข่าวด้วยแต่ผมโดนนะฮะ
เออ ครับผม
แต่ได้เข้ามา เอ เซเว่น ครับผมหรือว่า เอ เจ็ด นั่นเองฮะรอกับวีเซอร์ครับ
โอ้โหด้วยความที่แกไม่รู้ว่าแกคอสดูดสองมุมแล้วมุมนี้ครับรอแล้วกำเน็ตมาเน้นๆมาจากบราซิล
โอ้โห
โอ้ โห
ถามจริงเหอะ
ตัวดูดระเบิดของจริงครับเออร์นี่เด็กสมบูรณ์หมดแล้วหายอีกหนึ่งสุดท้าย
คือเขาอยู่ในบ้านเออนี่แล้ววิ่งมาตรงประตูพอดีครับ
โอ้โหเหลือเชื่อนะคุณผู้ชมฮะแล้วดู
สวนกลับไปหนึ่ง
เบียร์ น็อกหนึ่งเสนาเสนามาชาร์จบอกเลยว่าแล้วขึ้นมาสามโอ้โหขาแตกอีกหนึ่งครับเจอนี่ออกเกม
เฮ้ยเพชรเบตทำได้นะ เหลือเพียงเป็นคนเดียวครับ
หนึ่งต่อสามถูกต้องครับ
ศรัทธาครับผมศรัทธาอีกด้านหนึ่งบักกี้ไปตัดเวลี่กูได้มุมนี้แม่
แล้วแล้ว เบียร์ออกแล้วไฟมันไหม้ผู้ชมไฟมันลามมันร้อนมันอันตราย
เอา
นะโอ้เอาเบียร์น็อกสองมีอีกหรือเปล่าวะ
นี่ไง เป็นไง ผมบอกแล้วว่าเบียร์ของจริงครับผู้ชมครับ
เออ
นี่การดึงจังหวะมาแล้วเบียร์เก็บสามไม่ไหวฮะโอ้เหลือเชื่อ
แล้วเบียร์ตัวไม่ไหวโอ้ โหยิงมาจากหน้าต่างคุณผู้ชมครับที่แน่จริงหนึ่งหนึ่งสิวะ
โอ้หนึ่งถึงก็โกงแล้วฮะ
โอ
ตรง้นี้ครับผมอาคิวเทน่าจบสิบหกครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
reset ฮะ
โอ้ไม่ไหวแล้วคุณอะเอาจริงคุณนี่งูพิษคุณเฟรม ผู้หันมาลักคิ้วหลิวตาเมื่อกี้
มัน ไม่ใช่
โอ้อยากจะเอา
คุณนี่ว่าคุณนี่
อยากจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้จริงๆ
คุณนี่ว่าผมโดนนะผมบอกก่อนตรงนี้อยู่นานแล้วแล้วเขารู้บริเวณพื้นที่ที่ได้เปรียบครับผม
ใช่ ครับ
แอคโครถระเบิดใส่ จี แซด ซี เคจินไปอีกหนึ่งฮะอย่างที่บอกยืนสถิติเมื่อวานถ้าอาร์
คู่นี้ใช่
คิว ไปไว ซี เคไปไวถ้าซี
เพื่อน
เค ไปไว อาร์ คิวไปไว
คือไปไวถูกต้องครับเพื่อนจ๋าผมมาแล้ว
ครับผม
โอ้โห งานเข้าของจีนตัดภาพมาเซริมครับบีบรถสมองแล้วขึ้นสโคปไปโซเลตกดมาแล้วโดนสวนหายเหมือนกันเจ้าโอบอยน็อกโซเลตไปได้
เฮ้ยนาวีวันนี้มาดีอีสปอร์ตท่านผู้ชมครับแล้วพอยิงเสร็จปุ๊บขึ้นรถซ้ำเลยหรือเปล่าฮะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยโดนเคอมาโอบอยแล้วเป็นทางโจ๊กเกอร์โดนน็อกจากฮาซากิ
แล้วขึ้นสโคปมาไซรัสกดไม่ลงแล้วมุมนี้โอบอยมุมไกลไซรัสลากตามมาแล้วลงเนินแล้วระเบิดหายสองครับผมโอ้โห
เอา หายสองของไม่ต้องใช้ครับผม
ถูกต้องครับรู้เรื่องกับเบื้องแตกเลยยิงมุมนี้ได้ทิกซี่ครับไปเก็บเลได้เหมือนกันแล้วจังหวะเทรดมาตรงนี้สองสองแล้วขึ้นสโคปมาเมคูลากตามมาเมคูไม่ทันแล้วผู้ชมฮะ
โอ้โห ลากตามเกือบหามเข้าเปจังหวะนี้แล้วสามสิบสามตะวันหรือว่าซานซานโดนน็อกดาวน์จากลีออนไปโฟเอ็มโดนน็อกไปหนึ่งแล้วสวนกลับมาจากฮาซากิด้วยแกรเนตครับผม
ถูกต้องครับ เออ โอ้โหไปน็อกเฮเว่นนะตัดภาพมาทางฝั่งทิกซี่กับตัวของเมคูวิ่งตามแล้วขึ้นสโคปมุมไกลมาซุกครับไปเก็บชาลีได้
เอาละครับทิกซี่เดินขึ้นมา reload หนึ่งครั้งก่อนครับ peek มามุมนี้ได้เปรียบกว่าแต่ว่าเอ้าทิกซี่ทำอะไรครับผมชาลี
ไปนอนครับง่วงหรือเปล่าแล้วมุมนี้ทิกซี่มากดทิกซี่มุมใกล้ทิกซี่ทิกซี่ไหลอยู่แล้วทิกซี่เราจะมาทิกซี่ปั๊มยาปั๊มยาตรงนี้ผมถ่ายเลยทิกซี่โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับทิกซี่
มุมแรกได้เปรียบมุมต่อไปเสียเปรียบเฉยแล้วเมคูต้องปั๊ม painkiller กับ blue zone ไปทั้งทั้งที่จังหวะแรกเนี่ยนาวีได้เปรียบกว่า ดี เอ สีเขจินไม่รอช้าใช้จังหวะหมูเข้ามาด้วยสเปรย์ตกรถไปแล้วผ่านโอ้โหคอสบอลเคมาตกไปเลยโซเลต
โอ้โหคอสมอฟจังหวะเคเคมาเมื่อสักครู่นี้ผู้ชมครับอย่างเอา แล้วสุดท้ายมุมไกลเมคูเมคูกับไซรัสขึ้นสะกบมาเมคูเจ็บตะคูแล้วไซรัสนอนนอนยิงไซรัสไซรัสดันเข้ามาไซรัสย่องครับไซรัสวิ่งมาแล้วดูครับสามคนตรงนี้เนอวี่
สามโอ้สองหนึ่งไม่รอดนะเมคูแต่ว่าอาจจะได้เปรียบเอ้ย
แล้วขึ้นมาปาดปาดบุกปาดหนึ่ง
โอ้โห
เมคู
ปาดหนึ่งปาดสองเม
ปาดปาด แล้ว
คู
แล้วอุ้ย
เฮ้ย
อู้เมคูนี่บอกแล้วทางฝั่งดีครับปาดน้ำตาครับเหลือเชื่อแล้วเมคูปั๊มยาผิดปั๊มยาผิดแล้ว replay ครับผมอะไรครับเนี่ย
โอ้โห เอา เหลือเชื่อ แต่ว่าปั๊มได้ครับพี่ดิวเมคู
โอ้ย
หรือเปล่าวะน่ะ
ทันครับเมื่อกี้ช็อตแรกทันอยู่แล้วดู
โอ้โห
โอ้ replay ขึ้นอย่างนี้
อันนี้คือเลื่อนยศเลยนะ
ทำไมฮะ
เมอาจารย์นะจากเมคูตรงนี้
โอ้เป็นอาจารย์ใหญ่ผมบอกเลยผู้ชมมาตอนแรกเป็นครูเฉย
ใช่ครับผม อ่
โอ้โหแล้วกี้มี วี อาร์ ให้ดูผู้ชมครับมาทำไมจังหวะเมื่อกี้
แต่ซีเคช็อตตะกี้สวยนะที่คอร์สมอสนั่งสลับที่นั่งไปปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยเลยนะครับผม
ถูกต้อง โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนาวีครับผมหนึ่งคิวนี้ กำลังจะออกจากเกมเลยหรือเปล่าครับผม
ครับ
โอ้ โซเลตครับผมโอ้แล้วหลายๆทีมเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในกลางวงเฟสที่หนึ่งเท่านั้นอ้าวคูณสี่ของเมคูปาดเซริมน็อกดาวน์
โอ้เมคูครับเล่นคนเดียวแล้วขึ้นสโคปบ้างตามมาเมคูยิงไม่ทันจนเขาได้แค่นอนแล้วดูมุมนี้ต้องซ้ำก่อนเอาคะแนน
โอ้กลางวงหนาแน่นมากครับผมเฟสนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วดูตารางคะแนน RRQ Athena ครับอยู่อันดับที่สิบสามเฉยเลยครับพี่ดิว
ถูกต้องฮะ
โอ้แบบนี้ไม่สวยนะแต่ยังมีโอกาสได้แก้มืออีกสามเกมครับ
ใช่ครับอู้แล้วตัดภาพมาสวัสกินครับยัดบ้านแล้วงูโลวาซินครับเก็บสวัสกินออกเกมเลยฮะตรงนี้เก็บมาปีนบ้านตรงนี้ครับบ้านมีเจ้าของครับผู้ชมครับแอบมาอยู่เช้าเย็น
ละ <laughs> โอ้ไปเป็นเพลงเฉย
เป็นไง
แม่จะต่อตะกี้กำลังจะโฟต่อไม่ได้จริงๆฮะ
ต้องโดนเบรกเกมเสิร์ฟผู้ชมฮะ
โอ้โหได้อีกด้านหนึ่งครับผมไลเส้นเปิดหัวแบ็คไว้ด้วย เอ็ม สองสี่ เปิดมือเลยครับ บี ที อาร์
บริครับตัดภาพมารอต้องโยนเนี่ยยัดบ้านไปก่อนแล้วดู โถมเนี่ยใส่ครับแล้วดูครับไปโชว์ตัวนานโอ้โห รอครับ
โอ้โหรอโดนลุดครับผม
ถูกต้องครับผม
แม่แล้วลุดปาระเบิด
ครับหลุดออกมาปาคืนครับ
ปาคือถึงไหม
แล้วลุดฟอร์ตลอยไม่ถึงนะนี้เป็นไงซ้ำด้วยมุกซ้ำรียูสรียูสรียูส
เราอย่า อย่าไปเล่น
โทษเหรอโทษที
นะ คนละปั๊มแมนกิลเลอร์ขึ้นมาก่อนก็เราอุ้มแล้วหยอดมาอีกหนึ่งลูกเรียบร้อยผมลงตรงรอฮะไม่ต้องรอออกไปก่อนครับผม
โอ้ดูทรงน่าจะไปต้องรอล็อบบี้ตอนนี้ผู้ชมฮะรุด
ใช่ครับผม
แต่รุดดันใส่รุดวิ่งตามมาเนี้ยเทอร์โมกด้านหน้าสองลูกแล้วรุดมองซ้ายแล้วเซนาเท็กซ่าไปแล้วโดนเน็ตเบิ้มโอ้โหลาอุ้มครับไปเก็บวีเทิร์กได้แล้วกี้รถระเบิดพอดี
แล้วเหลือแค่เซนาเทซ่าคนเดียวครับ
แล้วเซนาวนกลับมาหรือมันลืมของไปดูแล้วเซนาโอ้โห
โอ้ยเกมนี้คนออกไวมากครับผ่านสิบสองนาทีเหลือแค่สี่สิบสามเอาไรสิบห้าทีมครับผมเป็นไปได้ยังไงครับผม
ต้องครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเหลือสิบห้าทีมครับทีมที่ออกจากการแข่งขันทีมแรกนั่นคือ RRQ Athena จากประเทศไทยนะครับผม
ครับ
ยังไงแล้วก็เชียร์กันต่อไปครับเหลือซีเคทจีนให้เชียร์
ต้องฮะ
นะครับจากประเทศไทย ใจเย็นๆกันนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ เดอะอันเนมผมสี่คนครบครับ
โอ้โหแล้วจากมุมบนนะหัวปราณ โอ้แล้วก็สับสันในมาเช็คด้านหลังบ้างครับแวบๆเมื่อกี้ฮะ
เห็นนะ
ต้องครับแล้วซิกนายนั่งแอบอยู่นะว่าไก่เมื่อกี้พี่เฟรม โอ้มุมไก่กับซินิสเตอร์ครับเอวันแล้ว โอ้
โอ้โห
โหแกสวนเจ็บกว่าเยอะครับลาน
ตุลานครับผมตรงนี้
โอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
ใช่ครับผม
นั่นมันรุนแรงฮะ
ผมเล่นไปแล้วแหละ
ใช่เหรอ
ผมบอกก่อน
แล้ว
กูสี่
อุ้ย
ช็อกฮะช็อกฮะช็อตนี้
ครับ
แม่ไม่ได้จริงอ่ะเราช้าเลยเอวัน
อู้เลยวันดุ
ไม่เอวันโดนช้านะ
ครับผม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาชิดสองครับผมเดอะอันเนม
อู้แล้วเนมาดุจริงคิว
ทียูฮะ
คิวคิวครับตรงนี้
ทียูฮะยังไงแล้วระเบิดลูกนี้ดันเต้หยอดออกมาเลย เลยไปหน่อยครับ
โอ้เหรอครับเข้าไป ลุมมันอยู่สามคนด้านหลังชุบเพื่อนเลยซิกนายขออยู่มุมด้านหน้าดันเต้ปาที่กำแพงมาไม่โจรครับ
โอ้แล้วโดนตัวเองด้วยจังหวะนี้ของคิง
อุ้ย อุ้ยแล้วอีกนัดหนึ่งขาดนัดเดียวครับคิงรอจังหวะอยู่แล้วดันเต้ต้องปั๊มซื้อเวลาเพื่อนตรงนี้ผู้ชมฮะ
ใช่แล้วหยอดมาด้านซ้ายออกไปครับผมแม่ซิกนายกลับไปทัน
ต้องครับโอ้โหดันเต้
นี่ไงดันเต้เกือบเหลือหนึ่ง
เอาแล้วเจอเหลี่ยมใกล้โดดยิงไหมหามเดียวแล้วดูครับมุมนี้ดันเต้แล้วแกปาชิงปาดันเต้กำเนิดหลอกแล้วจะย้อยย้อยย้อยข้าหน้าต่างมาดันเต้
แตก เรียบ เรียบ
โอ้สักทีแต่พ่อ
แล้วไม่เรียบ
แล้วดูครับลีลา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 
ไม่ป่า โอ้โหยังไง
เอออุ้ย
เรียบร้อยครับผมแต่ว่าดันเต้เนี่ยควรหนีตั้งแต่แรกแล้วนะจากระเบิด
ถูกต้องครับแกไปซื้อเวลาเพื่อนนานมากครับแล้วเพื่อนแล้ว
ใช่ฮะ
เพื่อนแกเล่นช้าทีนี้ไงเอวัน
เพื่อนไม่มาช่วยเลยครับ
โอ้โห
แต่ว่ามีใจอุ่นแล้วโดนคอมาครึ่งหลอดจังหวะนี้คิวปาระเบิดสวนกลับไป เอาละครับตรงนี้สี่สองเอาไรครับผม เอ วัน มีปัญหาในเรื่องของ position เล่นด้วยครับเสียเปรียบกว่า ที ยู เลยครับ
ครับ
ซุนนี่ยิงมาจากคาสเซิลนะดูดิโลนดินไกลๆครับเล่นไม่ได้ทั้งคู่ครับ
อืม ต้องครับ คิวครับปั๊มยาอยู่นี้ผู้ชมฮะ อัดน้ำหนึ่งกระป๋องแล้วมุมนี้ยังรู้แล้วไง
วงบีบซ้ายล่างครับผม
อุ๊บสุดเข้าคาเซิลครับ
ใช่ครับ
จะบอกแล้ววงเขาเขาอีกเอาจริง
คุณว่าเข้าปะ
ผมว่าให้เขาเถอะ
ให้เข้าเหรอ
ใช่
ถ้าเข้ามานี่ซูดหวานเจี๊ยบนะ
ต้องครับ
นะครับ ทียูครับผมหรือว่าเดินเนมครับยิงไปก่อนครับผมทางน้ำมัน หยอดสโมกปิดมุมนี้ไปก่อนครับผมแจ็ค
โอ้แล้วเล่นลำบากครับนี่ครับแจ็คต้องรอจังหวะอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม โอ้แบบนี้น่าจะดึงกันยาวๆเลยฮะ ยังอยู่ในวงทั้งคู่ครับผมสองทีมนี้ครับเดอะเนมและเอวัน ทีมมาแต่ด้านขวามือโผล่ขึ้นมาครับเศษมีทั้งหมดห้าทีมครับผม
โอ้เฟสหนึ่งหมดเลยนะคุณเฟรมเอาจริง
ใช่ผม
อัลฟาครับ ดี เอ นาวีอาหรับสเลเยอร์นะฝั่งตัวอีลิทฮะ โอ้โห
ไม่เชื่อยิงกันไวมากครับผม
รวมร่างกันไม่จบๆไปห้าคน
ห้าคนเลยนะ
เออแข็งแกร่งนะวะ
โอ้โหเมื่อวานนะซีเคจีนอย่างเก่งโซ่ฮะรวมร่างไปแล้วเหนือเฟเอ็มใช่ครับผม
เก่งโซ่ โฟเอ็มถูกต้องฮะ ฝั่งตรงข้ามสองสองกล้องมาช็อกเลยเฮ้ยสี่ห้าคนยังไงวะเนี่ย
งง เออ timing หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม
อ่าเปล่าครับผมเนียนอยู่
ใช่ฮะ ออกไม่ได้ทั้งคู่ครับผมออกไปโดนซูนเนี่ยยิงกดยับยับเลยครับผมอาบิลลี่ครับ
โอ้ลี่ครับเบลลี่เบลลี่เลงอยู่ เราดูครับยิงแจมไม่พักแล้วนี่ฮะ
แบบนี้เราจะน่าน่าจะได้ไปเห็น fight จริงๆคือ phase ที่ห้าเลยนะ
ใช่โอ้แล้วเคาะไปหนึ่งทีครับคิง
ล็อกขาดครับผม
โอ้เราตัดมาทีครับ
อาเบลลี่
อึดอัดเฉยเลยทีนี้นะครับผู้ชม
อ่ามันเงียบแล้วไงพอเนี่ยคนเหลือน้อยปกติวงแบบนี้วงที่สามยังอยู่กันประมาณหกสิบเลยนะเพราะมี position ให้เล่น
ใช่ครับคือ จังหวะของทียูเข้ามาดันก็ดันไม่สุดไง
อืม
คือได้บ้านเดียวปัญหาก็ด้านหลังอีกสองหลังเนี่ยไม่กล้าเข้า
ส่วนดันเต้เนี่ยยื้อเวลาให้เพื่อนนานเพื่อนขึ้นมาไม่ได้จริงๆเพราะว่าโดนซุดกดด้วยนะครับ
ใช่ครับ โอ้อีกมุมหนึ่งทางฝั่งตัวทียูดันไม่สุดเพราะอะไรนี่ครับโรนิน
อืม
ทางฝั่งตัวซุดเนี่ยยิงแจม
ใช่ฮะออกไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับแล้วดูวงใหม่
วงใหม่
อู้เพิ่งเห็นนาวีครับเมคูเพิ่งออกเพิ่งออกรถจากกีชาร์จ
โอ้โหจุ่มอยู่นานครับแล้ววงอัปเดตไปที่ กลางอีกครั้งหนึ่งแปลว่าคาสเซิลนี่น่าจะต้องโดนเข้ามาหรือเปล่าครับพี่ดิว
โอ้โหเอาละ แต่ปัญหาคือเขาแคสเซิลตียากนะ
ใช่ฮะแล้วปัญหาอีกหนึ่งเรื่องคือถ้าใครมาทางคาสเซิลเนี่ยจะเจอกับ ที ยู และ เอ วัน ที่กำลังเชิงกันอยู่ครับ
ใช่ครับ โอ้โห
โฟร์ เอ็มจุ่ม blue zone ด้านขวายาวๆนะผู้ชมครับ
ครับดึงช้ามาจะเข้าลายซิมเฟกตอรี่ถ้าเหลี่ยมนั้นชนอัลฟาเซเว่นนะคุณเฟรมนะ
ผมว่าเขาอาจจะอ้อมมาลงทางด้านของวอนูวาสะพานวอนูวา
ครับต้องรอดูกันก่อน
ง่ายกว่า นะครับ ทียูสี่คนผม เอ วัน สามคนครับผมส่วนซูดเนี่ยสี่คนครบที่คาสเซิลครับ
ครับ
โอ้ระเบิดลูกนี้ย้อยมามี damage ติดไปด้วยครับผม น่าจะดูกันยาวๆครับจากกล้องมุมนี้โอ้ยเหลือสามสิบเลยครับเอวัน แม่ใช้ nade สวนกันไปสวนกันมาครับ
ต้องฮะ
ลูกนี้หยอดย้อยย้อยไปหาแจ็คแจ็ควิ่งออกมาแล้วแจ็ค
เอ้า
rotate มาเก็บแลนครับผม
โอ้จังหวะวิ่งออกมาเช็คมุมไกลครับแจ็คสวนกลับไปได้ครับแรนน็อกไปแล้วตรงนี้
แต่แจ็คนี่เล่นแบบ key man จริงๆฮะ
อ้าวแล้วคิวก็ไปเผาโดซินิเตอร์ในบ้านนะคุณผู้ชมฮะ
ดันไหมฮะ
อู้แล้วบูดเลย โอ้โหอีกแล้วครับแจ็คครับเป็นเทรดคิวมุมด้านข้างแล้วโรนินรอแจมจังหวะนี้อยู่แล้วดูโรนินเคาะมาสุดท้ายบักกี้ในบ้านซิกหน่อย
แจ็ค double knock ไปแล้วครับแล้วแจ็คกำลังคอยิงอีกตัวหนึ่งอยู่ฮะบักกี้โดดมาแล้วแจ็คเห็นก่อนนะแจ็คโดนยิงหลังแต่แจ็คไม่น็อกครับผมมุมนี้บักกี้มาชิดกำแพงได้ชุบเพื่อนฮะ
อู้แล้วออกมาชุบเพื่อนมุมนี้ครับซิกนายออกที่ไหนออกมาขอปาดขวาไม่ไหนก็โดนยิงจากด้านไกลจนมาเป็นสูแจมมา
แล้วแจ็คเก็บอีกหนึ่งเราให้กับแรนเป็น triple knock ของแจ็คแล้วผม
แล้วออกมาปาดมุมไกลกิกโอ้โหเอาไม่อยู่กับมุมนี้ซิกนายซิกนายน็อกสองไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
ออกมา เฮ้ย เหลือเออาเอวันหนึ่งหนึ่งครับผมกับแจ็คแจ็คอยู่ไหน
แจ็คอยู่หลังนี่ครับหลังเล้าไก่
เอาละฮะแจ็คปั๊มเลือดหนึ่งทีได้ได้สู้ได้สู้บักกี้บักกี้ชุบไหม
บักกี้ชุบอยู่แล้วแจ็คตัดสินใจดันเข้ามาปีหลังคาแจ็คแจ็คด้านหน้าหลอกซ้ายแล้วแจ็คปาดซ้ายเพื่อวางผลแจ็คมุมใกล้แจ็คปาด
เฮ้ย
หนึ่งแจ็คปาด
แจ็คเก็บ
แล้วสับปืนโอ้โหยังได้ครับแจ็ค
เฮ้ย โอ้แจ็คเก็บหมดเลยครับมุมนี้ท่านผู้ชมครับแต่โดนล้านมาหนึ่งช็อตครับผมโอ้โห
โอ้ดีอันเนมครับ หมดเลยฮะ
แจ็ค
จังหวะมาที่ตอนแรกครับเก้ๆกลางๆแล้วเจอแจ็คสวนหายเลยฮะเขาเป็นแจ็คสันนะนี่แจ็คสวนผู้ชม
ของจริงปะ โอ้โหแล้วก็แจ็คไล่ส่วนนะต้องมีไล่นะครับผมตรงนี้คาสเซิลจะอยู่ได้หรือไม่ครับผมต้องติดตามชมในวงต่อไปครับ
ถูกต้องฮะเออ ครับผมอุ้ยคุณทิ้งผมเบอร์นะเมื่อกี้แจ็คเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเอาแล้วผมบอกแล้วแกถ้าวงเข้าแคสเซิลจริงๆนะผมบอกเลยนะเหนื่อยจริงนะ
ยากนะ
ใช่ครับ
แต่ก็มีโอกาสถึงแม้จะกินด้านซ้ายมากกว่าก็ตามครับผมกินซ้ายประมาณห้าสิบครับผมนอกนั้นน้ำแล้วก็มาคาสเซิลเลยครับ
โอ้โห
บี ที อาร์ เลือกที่จะ move ออกจากเมืองที่โฮไว้ครับผมเข้าไปอยู่ขอบวงข้างล่างครับผมซึ่งยังสามารถเล่นได้นะครับหา position ดีๆค้ำไป
นี่ บี ที อาร์ เล่นเหมือนเดิมเขาสไตล์เดิมเงียบมากับเงียบมาตลอด
Under Radar
ใช่ครับเล่นแบบไม่มีใครเจอเขาเลย กล้องผู้จับครั้งแรกด้วยซ้ำเอาจริง
อืม
kill feed ไม่ขึ้นไม่โดนน็อกไม่ยิงใคร
ขึ้นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
นะฮะ
ตอนช่วงแรก
อ๋อโอเค
ไอเอ็มสองสี่อ่ะที่ก่อนอาร์คิวตั้งแต่อาตอนแรกครับผม
ออกเป็นเป็นเป็นน็อกทีนึงเป็นน็อกทีนึงนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปทิมไง
ใช่ฮะเป็นน็อกแรกเท่านั้นครับผมแต่ตรงนี้แหละมีโอกาสได้ยิงแล้ว
แล้วดูครับ ถึงเวลาของเราแล้วตัดภาพมาไอซีวายชมครับไปน็อกราอูจากฟุตบอลลีได้ผู้ชมฮะ
เฮ้ยสุดได้เรื่องครับผมแล้วซานซานไปซ้ำลาอุ้มลาช็อตมาได้ครับผมแล้วดูฮะกอนโซส่งอาหรับสเลเยอร์จบสิบสี่ครับผม
ต้องครับ อู้แล้วเล่นเลือกเล่นใต้สะพานด้วยนะดูครับเซตบาริเคดได้รถสองสามคันเฟรมแบบ
ใช่ออกมาเลยครับ
โอ้โหแล้ว โฟร์ เอ็ม ครับเข้ามาแล้วต้องเอาตัวซียอครับไปน็อกซิกนายได้แล้วมุมนี้เซนาเท็กซ่าครับไปน็อกไปเก็บสี่เจ็ดออกเกมอีลิทจบสิบสาม
สิบบวกหลายเกมมากครับอีลีทยูไนเต็ดครับผมตอนนี้ ท่านผู้ชมครับแล้วสเปย์ฟรีสปอร์ตแล้วไซโยฮะส่งออกจากเกมเลยครับ เอ วัน จบอันดับที่สิบสองครับผมและแจ็คนะคนสุดท้ายครับ
ต้องครับ ไม่ไหวเมื่อกี้ฮะ ตัวซีโยไป อู้แล้วหลังเข้าเมื่อกี้ผู้ชมฮะหลังมาแล้วแล้วด้านหน้ามีฟุตบอลลิสหลังเป็นทางฝั่งตัว โคดีน่าพามาแล้วจอดตรงนี้มาลักซี่ขึ้นสโคปลากมุมไกลมาลักซี่โดนสวนเข้าใต้สะพานเจ็บหนักแล้วล็อกหนึ่งผู้ชมครับไม่มีที่เอกับ บี ที อาร์
ใช่ผมแล้วยิงรถระเบิดไปก่อนมุมนี้สวนกลับมาซักซี่ชุบก่อนมาแล้วลักซี่โดนกลับจากเกมโดยแบ็คไว้ไปครับผมมีปัญหาอะไรครับ บี ที อาร์ เคลื่อนมาก่อนเจอขอบวงลับแล้วครับผม
โอ้แล้วมุมนี้ครับคือสโคปอะไรเส้นหนึ่งนัดหายเลยครับโอ้โหรอบดีนี่เต็มกระบาลนัดที่สองโอ้โหเอาไปครึ่งหลอดนัดที่
เป็นสอง เฮ้ย โอ้โห
รถสับปืนมาแล้วลายเส้นดู
ไลเซ่น เอ็ม สองสี่สองน็อกไปแล้วแล้วสเปย์เก็บงานหนึ่งคิวครับผม
รับ โอ้โหรับเจ็บรับจบลายเส้นแต่ภาพมาแบ็คไว้บอกช็อกกับเพื่อนเมื่อกี้หัวปวด
ซีเคตมาเลยฮะ กลางวง
ตอนแล้วดูมุมนี้ครับลายเส้นสับปืนมาแล้วมุมข้างครับเมื่อกี้มีคนว่ายน้ำข้ามขึ้นเกาะพี่เฟรมครับผู้ชมฮะ
ใช้ผมระเบิดย้อยมาปิดก่อนครับผมหนึ่งลูกครับสโมกนั่นเองฮะหัวทางขวาเป็นโซเลตครับ ดี เอ ที่เหลือคนเดียวและ เอ็ม สอง สี่ของไลเซ่นครับผมน่ากลัวมากๆครับผม
โอ้ยแล้ว
ยังไงฮะสโมก
เอ้ยแล้วสโมองอย่างงี้ครับเอ็กเซอร์ขึ้นมุมใกล้มาออกซ้ายมาลายเส้นมุมไม่พอ
เอาเลยครับ
แล้วคันหลังหายสองโอ้โหรถมันบางคุณผู้ชมฮะมุมใกล้
ใช่ครับผมแล้วเจ็บหนักมากครับตัวที่ขยับมาเป็นแอ็กเซอร์ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาเลือดเหลือหนึ่งเท่านั้นครับแล้วปั๊ม first aid ขึ้นมาได้ผมสองต่อสามครับ บี ที อาร์ ปะทะโคโนนีน่าพาวเวอร์ครับ
ตกต้องครับ
ปาระเบิดลูกนี้เหมือนจะชิงเหมือนจะชิงโดนไหมไมโครบอย
แล้ว แล้วป่าเข้าใต้สะพานค่อนข้างยากแล้วนี่ครับเล็งนานไม่ได้คุณผู้ชมฮะโดนเคาะเข้ามาจากปราสาทคุณผู้ชมมันต้องหลบก่อน
เรียบไหม
อุลปาสวนมาจากไลเซ่คาเนนจากจาการ์ตาโอ้โหเช็ดบาแล้วเอซินเฮอร์ครับไปน็อกโลวาซินได้
อย่าบอกนะ แล้วก็โซเล่อบขึ้นมายิงไลเส้นน็อกดาวน์ลงไปเฮ้ยยิงจากน้ำอะไรอ่ะ
อ้าวแล้ว อุ้ย มันเหยียบเนินหินเมื่อกี้ในกลางน้ำมีเนินหินก็เหลือเชื่อกว่าแล้วเด็กครับไปน็อกสารสารได้
โอ้โห เอาละครับ บี ที อาร์ โดนสองทางครับผมต้องระวังตัวในน้ำเหมือนกันครับผมและดูเซนาเทซ่า headshot ใส่ซินเฮอร์ครับผมน็อกไปสองคนนะโฟเองแล้วซินเฮอร์โดนกับเกมไปโดยเซนาเทซ่าครับ
ซักซี่ครับซักซี่เล่นหน้าสมองมุมใกล้มีเซ็กเซอร์ทางฝั่งตัวเล็กครับไปเก็บซานซานออกเกมอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วเซ็กเซอร์อักเซอร์มุมใกล้
ได้หมายแล้วฟุตบอลลิสจบไปก่อนในอันดับที่สิบเอ็ดครับแอ็กเซอร์เล่นกับสโมกอยู่ขึ้นขวาไม่ได้ครับผมมีในเมืองกดอยู่แล้ววงดีดออกคาสเซิลครับ
ต้องครับ โอ้โหแล้วผมมากอนโซ่ชุดหนึ่งครับซักซี่กดใส่หายไปครึ่งหลอด
สีเขตจินยังอยู่สามคนมีสองคิวในเกมนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าอยู่บริเวณไหนนะครับเมื่อสักครู่นี้ map มองไม่เห็นครับ
ต้องครับ
แล้วสูงสเปรย์ตัวในนาม ไอ ซี วาย ข้ามมาครับผม
โอ้จังหวะต้องออกจากทางฝั่งตัวแคสเซิลครับผู้ชมฮะสุดครับ
โอ้แต่มีห้าคิวอีกแล้ว โฟเอ็ม
ปัญหาตอนนี้เขาเหลือแค่สองคนไงคุณผู้ชมฮะแล้วมุมไกลกดใส่
ครับผม
บี อาร์ แล้วซุกเข้าไปหนึ่งนักสังเสสาดาเมจ
โอ้ยิงเอาเรื่องแล้วเคาะบรรจงมาสิบหก damage ติดมาเคาะต่อฮะ จี สาม หก สี่เหลือสิบห้านัดเคาะลากมาแล้วโอ้โหเป็นโซเลตขึ้นมายิง
แล้ว ไปโซเลยตกใจครับเหมือนจะขึ้นจากนั้นหรือเปล่ามุมเมื่อกี้โซเลยอีกแล้ว
โอ้ไรเส้นน็อกไปแบบนี้ชุบลำบากฮะซูบรรจงคิวสติลคิวสติลมาได้
มันต้องเคาะ เรียบร้อย อุลเคาะมุมนี้ครับบอยคบอยขาดอีกสองแล้วบอยคบอย โอ้แล้วสับปืนมาวับ
เฮ้ย เฮ้ยซุกยิงทุกทางฮะ
โอ้แล้วซุกหันซ้ายไปเจอเบลลี่ครับรู้ได้ยังไงผู้ชมฮะ
หันกลับมายิงอีกหันกลับมายิงคออีกห้าสิบสองขออีก
สามสอง ขาดอีกหนึ่งผมขอ
ขาดอยู่บรรจงบรรจงอยู่บรรจงบรรจงไม่ได้แล้วตรงนี้เอาให้เลย
แล้ว นี่มุมนี้หายเลยฮะ
แอ็กเซอร์บอกว่าหวานหวานครับผม
โอ้โหไปเลาะไปกันขวาปัญหาคือซ้ายโล่งเมื่อกี้คุณเฟรมแล้วโซเลตว่ายน้ำมามุมนี้ขึ้นสกบไปซีโยแต่ตากล้องสับไฟฟ้าตรงนี้ เอ เซเว่น จบอันดับที่เก้าผู้ชมครับ
โดดลงมาแล้วครับแอ็กเซอร์กับบูโซนไล่หลังมาโซเลอยู่ในน้ำตัวนี้ตัวป่วนนะพี่ดิวท่านผู้ชม
อืม
เก็บไปสองน็อกจากการขึ้นมายิงบนผืนน้ำครับ
ครับ
เอาละฮะแอปเบลเล่แอปเบลลี่ครับผมออกจากเกมไปแล้วครับบูโซนบีบไปโฟเอ็มกลับมาได้แล้วโดนชาร์จจากสู้แล้วระเบิดลูกนี้ส่งซุกน็อกดาวน์ลงไปเหลือฮาตากิคนเดียวครับผม
โอ้โหปีนขึ้นมาแล้วของตัวโรนินครับสุดมุมการเจอคือมุมเอ็กเซอร์นี้โรนิน
ดี เอ มาแล้วฮะ
ครับ
ดี เอ มาแล้วฮะ ดี เอ อยู่ขอบน้ำ
โซเลตโซเลตไอซีวายไม่รู้เห็นหรือเปล่ามุมนี้ผู้ชมฮะแต่ก่อนโซ่ย่องปั๊มยามาเนี่ยบอกเลยว่ายาหมดเลยเรียบร้อยย้อนแล้วเมดคิดสองหนึ่งไม่ทันนะใหญ่ไปหน่อยยางนี่ผู้ชมฮะ
เหลือเจ็ดทีมครับผมโคนิน่าพาวเวอร์ออกจากสนามในอันดับที่แปดสิบหกอะไรซีเคจินสามคนยังอยู่ครับผมแล้วเคาะคูณหกมาโซเลตครับผมขาดแค่ประมาณสี่สิบ damage ครับผม ไอ ซี วาย เดินต่อไม่รอแล้วนะผมโรนินปาล์มเอเนจีดิงขึ้นมาส่วนโซเลตเซสโมกหนึ่งลูก ไอ ซี วาย ควัก grenade มาจากเอ็กซเรย์ปาย้อยๆมาเด้งหินหนึ่งทีไม่ถึงเลยครับ
แล้ว โอ้โหค่อนข้างไกลมุมนี้ครับดันเข้ามาใส่อาร์ซีวาย โซเลตแอบไปเล่นหลังหินตรงนี้แล้วครับเอาบอกข้างอุ้ยโยกไกลนี้แล้วขึ้นเนินได้เอาละฮะ
สายมีระวังให้ดีครับผมโซเลตครับผม ดี เอ
ต้องครับ
โอ้ โฟร์ เอ็ม กับ ดี เอ ดูฮะพี่ดิวครับ
ครับ
ยังอยู่หนึ่งคนครับผมเป็นฮาซากิครับและมุมนี้ เอ็กคิว อยู่ในวงกันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรวมไปถึงซีเคทจินด้วยครับผมทิ้งหนึ่งคนไว้นอกวงน่าจะเป็นเก่งโซ่หรือเปล่าครับพี่ดิว
อู้แล้วขึ้นโล่งมาตรงนี้คอสบอสกดใส่โอ้โหเฟดหายหนึ่งแล้วคอสบอสลากเฟดหายโอ้โหแล้วมุมนี้เอ็กโคครับ ไม่ได้ ยิงช่วยได้จากมุมขวาคุณเฟรมครับ
ใช่ครับผม คอสมอสเล่นหินนี้สวยงามเลยนะครับผม เอาละครับเก่งโซ่ตัวสุดท้ายครับผมขอบวงบูโซนครับเช็คปิดวงไป
ครับ
นี่ขึ้นมาแล้วตัดภาพมาที่เก่งโซ่ฮะเดินมาเล่นคอสมอสแล้วคูณสี่ของทูเคตาเปใส่ซีเกตมาเลเซียไม่ได้ครับผมขาดเม็ดเดียว
ถูก ถูกเคเราจะว่าแล้วตัดภาพมาคอสมอสครับด้านหน้าเป็นเอ็กโคจากทางฝั่งตัว เอ็กซ์ คิว ผู้ชมครับ
ใช่ครับผม โซเลตเชิงหนากันอยู่ครับแต่ว่าบูโซนจะบีบเขาช้ากว่าซูดนะผมแล้ววิ่งมามุมนี้เสียเปรียบด้วยซูด
โอ้แล้วโซเล
แล้วดูการเล่นเล่น skill play ของเขาโซเลต peek มาแต่ว่าสองกระบอกไม่ไหวเลยครับ
โอ้ไปคิวสวิตยิงแจมมาหายเลยครับ
เออ
โอ้จังหวะจะขึ้นเป็นไงทางวงตัวของซุดครับนี่ฮะเห็นอยู่แล้ว โอ้แล้วโยดสโมคข้างครับปิดวิชั่นไว้ก่อนผู้ชมครับ
สีเอานาวีเฮ้ย เอ้ยนาวีมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมคูแล้ว โฟร์ เอ็ม จบหกก็ตัดภาพมาทางฝั่งตัวเล็กครับมาเลเซียแล้วซูเคโดนน็อกไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โหเฮ้ย ท่านผู้ชม นาวีเข้ามาอยู่ใน top five เฉยเลยฮะ
งงมากเมคูออกตัวช้ามากนะจะคิดช้าท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
อุตตัดมาทางฝั่งซีเคมาเลเซียครับนี่ไงผมเดาไว้เป็นไงคุณ
อุ้ยสุด
ผมมาแล้วผมของจริงวันนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง
สุดจัดฮะ
อูแล้วโดนยิงสามออกสิบออกอีกหนึ่งหอไปผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมซีจีเหลือสองคนครับเป็นคอสมอสหรือเปล่าครับผมและไอช็อตครับผมไปตัดทางด้านเอ็กโคน็อกดาวน์ลงไปครับ
ครับ
เก่งโซ่เล่นมุมนี้ผมบอกแล้วเก่งโซ่ one on one เนี่ย
กินนะ
ใครก็ได้ฮะผมพูดเลย
ต้องฮะ อุดเอ็กโคดะ คานเข้าไปหาผู้ชมตรงนี้นะดู
ดูพีของเก่งโซ่ฮะบนหัวไม่สนใจครับเพราะว่าบนหัวเนี่ยกดเขาไม่ได้ครับผม
ครับ โอ้โหแล้วโยนข้ามมาผู้ชมครับเฟรด
นี่ไงระเบิด
เป็นเอ็กคิวโยนอย่างไกลเมื่อกี้
อุ้ยแต่ถ้าทีมซีเคทได้แชมป์เกมนี้ผมบอกเลยบันเทิงเหมือนกันกลางตาราง
เนาะ เอาแล้วรถระเบิดคิวสวิตโอ้โห
โอ้
หัวจะปวด
ใช่ครับผม
แกยืนใกล้ไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วคิวสวิตอยู่ไกลด้วยทีนี้อาละครับ โอ้โหงามไส้คุณเฟรม
เอาฮะโอกาสขึ้น top สิบหกสูงครับทีมซีเคทมาเลเซียเฟรมบอยหยอดเนตลูกนี้มาลงหลังไอช็อต
ไอช็อตล้นไปไกลแล้วไอช็อตครับเก็บคิวสวิตออกเกมชมครับคานออกจากสโมกมา
โอ้ สี่ สอง สองครับ
ครับผมโอ้งานอยู่นานนะ
โอ้หาอยู่ฮะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนครับผม โอ้ดูเก่งโซ่เล่นล่องหินครับผม
โอ้โหแล้ว ถูกต้องครับ
ต้องรอดูฮะว่าแมททอยเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ฮะด้านนอกเคลียร์หมดแล้วเล่นกันจนถึงเฟสที่แปดครับในแผนที่วีเคนดีครับเข้าสู่นาทีที่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับผม สามทีมแปดชีวิตครับผมใครจะคว้า
ครับ
chicken dinner ครับผมเป็นไปได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นซีเคจินหรือว่าทีมซีเคมาเลเซียรวมไปถึง เอ็กคิว ด้วย
ใช่ครับบอกเลยว่าตอนนี้ timing ล้วนๆนะเอาจริงแล้วครูครับแมททอยเปิดก่อนตรงนี้แล้วดูลากมาแล้วดู โอ้เนี่ยชิ่งมาปัญหาคือมันเด้งพอดีคุณเฟรมฮะ
อ้าวแล้วเก่งโซ่โดนกดหัวจากยูไฮบอยเหลือคอสมอยคนเดียวครับผม
โอ้โหมุมฮอตมอสบอกเลยว่าช่วยยากเลยครับมีเหลี่ยมหินบัง
ใช่ฮะ เอาเลยครับไอช็อต
ครับ
เดินมาเห็นไอช็อตเห็นมุมนี้ยูไฮยิงไม่ได้ครับผมและยูไฮล้อล้อหินมายิงฟรีอีสปอร์ตหลังแตกเรียบร้อยครับผมทางด้านของไอช็อตส่งอีกหนึ่งน็อกไป
แล้ว อยู่หายพยายามหาแล้วหมุนตัวลงมาด้านซ้ายไปอีกหนึ่งแล้วสเปรย์ลากตามมาคอนบอลยังเล่นแล้วมุมนี้คอนบอลกันเล็กคอนบอลเอาไม่อยู่ท้าย ซีเคจีเหมือนจบสอง
เอ้า
นะฮะ
สองเฉยนะนึกนึกว่า
ใช่เหมือนทางฝั่ง ทางฝั่งเอคิวน่าจบก่อนนะเมื่อกี้
นึกว่าจะสามไปแล้วนะครับผม
ถูกต้องครับ
โอเคครับผมทำได้ครับทีมซีเคทมาเลเซียครับผมทำให้ตอนนี้คะแนนของพวกเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ top สิบหกแน่นอนแล้วแต่ผมเหลือบไปเห็นตารางคะแนนก่อนที่จะจบเกมเมื่อสักครู่นี้พี่ดิว
ครับ อืม
ถามจริงเถอะ ห้าสิบสามคะแนนอาจจะไม่พอใน week นี้นะ
เราต้องเพิ่มหน่อยเอาจริง
เพราะว่ากลางตารางเนี่ย สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดอย่างเงี้ย
ต้องครับมัน
คือมันติดกันมาก
มันเหลืออีกหลายเกมด้วยปัญหาตรงเนี้ย
เหลืออีกถ้านับรวมๆของเราเนี่ยก็จะเหลืออีกประมาณสี่เกมแต่ว่าของนักกีฬาเนี่ยเหมือนจะเหลือทีมแล้วประมาณ
อ่า ครับ สองสองถึงสาม
สองถึงสามเกมประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะฮะ
นะครับอย่าลืมครับผมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับทีมไหนพลาดให้กำลังใจกลับมาได้แน่นอนครับพวกเขาเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วครับภาวนาให้วันนี้หรือว่า
ต้องครับ
week นี้สามทีมไทย ได้ไปต่อในรอบ Super Weekend กันนะครับผม
ครับผม
อ่าแล้วตอนนี้ครับผมเราขออนุญาตพักกันทั้งคู่ครับ
อืม
และ
<coughs>
ไปดูการวิเคราะห์จากพี่บอมครับ
เชิญครับ
เอาละครับมาดูคะแนนกันหน่อยเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ครับ RRQ Athena Thailand ครับ อยู่อันดับที่ สิบหก ครับผม ถ้าหล่นไปกว่า สิบเจ็ด นี่คือตกรอบแน่นอนนะครับผมอ่ะทีมอื่นนะครับ Power แปดแปด อยู่อันดับ สิบเอ็ด ครับ ทีม Secret Jin อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับจังหวะของที่ RRQ เล่นนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดู แล้วคิดเห็นอย่างไรกับคนที่ด่านะครับ ก็ลองพูดคุยกันดูครับ มาเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ RRQ ยังเหลืออีก สาม เกมนะครับ โอเค เดี๋ยวลุ้นกันต่อในคลิปหน้าครับ